ก็สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาวาดเชือกกัน แล้วเราก็จะมาทำการลองวาดปมเชือกดูด้วยนะคะ ซึ่งก็ไม่เคยวาดนะ จะวาดได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เริ่มกันเลยนะ ก็ให้เรา ให้เรานึกถึงข้าวอะ เมล็ดข้าวสารน่ะนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่มีปากกาดินสอกระดาษก็หยิบมาวาดได้เลยนะ มาวาดมาพร้อมกันได้เลย เดี๋ยวเราจะทำการระบายสีของเชือกไปเลยนะคะ แต่คนที่ใช้ปากกาดินสอวาดก็ ก็อาจจะทำการ Copy ไม่ได้นะ ก็ต้องวาดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี มีเอา เอาสิ่งที่เราวาดเนี่ย เอามาต่อกัน ให้มันเป็นเชือก เราก็จะมาใส่แสงให้กับเชือกของเราหน่อยอ่ะ ประมาณนี้เนาะ อืม เชือก เดี๋ยวเราจะใช้เส้นตรงนี้นะ ในการ ในการ เอ่อ เรียงเชือกของเรานะคะ จะเอียงมากเอียงน้อยแล้วแต่เรานะ แล้วแต่ความชอบของเรา ว่าเราอยากจะให้เกลียวเชือกของเราอ่ะ มันเอียงมากหรือเอียงน้อยนะคะถ้าใครที่ใช้ปากกาดินสอกระดาษก็ เอ่อ ก็วาดต่อๆไปเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำการ Copy เราจะต้องใช้ความยาวสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อ อ่า เพราะว่าเราจะต้อง วาดปมด้วย วาดปมเชือก อ่ะ แค่นี้น่าจะพอ อันนี้คือเชือกของเรา เดี๋ยวเราจะมาวาด ลองวาดนะ ลองวาดปมเชือกกัน เดี๋ยวเราจะใช้สีเข้มนิดนึง จะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวเราจะวาด โครงก่อนนะ ว่ามัน มันประมาณไหนเนาะ เชือกใช่ไหม เวลา เวลามัดเนาะ เวลามัด ก็ประมาณนี้เนาะ เอ๊ะ ยังไง อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ ประมาณนี้ อย่างนี้เนาะ แล้วก็อย่างนี้ อันนี้คือปมเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะทำใส่ opacity ให้มันเบาบางหน่อย เวลาเราวาดจะได้มองเห็น มันก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ วาดไม่สวยอย่าว่ากันนะ ก็วาดไม่เป็นเหมือนกัน ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ นี่ อย่างนี้เนาะ อย่างนี้เนาะ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ส่วนอีกอันหนึ่ง อืม ยังไงอะ อย่างนี้เนาะ อย่างนี้ อย่างนี้หรือเปล่าเนาะ นี่เนาะ นี่ เล็กไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอได้ไหมทุกคน วาดไปก็กั้นหายใจไป <laughs> เนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอาตัวอันนี้ออก เดี๋ยวเราลองมา ระบายสีกัน ใกล้ๆหน่อย ระบายสี เดี๋ยวเราจะปิดตาเชือกของเราไว้ก่อน อืม เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันก่อน อืม เดี๋ยวเราจะ จะมาทำการ เอ่อ ใส่เงาเนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีของเส้นก่อน แต่เราเดี๋ยวเอาสีเข้มกว่าเดิมนิดนึงแล้วกัน จะได้เราจะได้มองเห็นได้ง่ายๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการระบายสีแบบว่าใส่แสงใส่เงานะ ขออภัยนะทุกคนเสียงอูอี้อาจจะมีอะแฮมอะแฮมบ้างนะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการดูสีเงา เอ่อ สีแสงมา เราก็ระบายเลย ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะทุกคน รักทุกคนนะคะ ใจเย็นๆ เราไม่เป็นไปด้วยกันเนอะ เอ๊ะ ยังไง อ่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเนี่ย อืม นี่เชือกของเรา สีเข้มไปนิดนึง แต่ตรงเกลีย ตรงที่มัดเนี่ย มัดปมอ่ะ เราจะให้มันสีมันเข้มหน่อยนึง เพราะว่า กลัวจะแบบมองยากไง เวลาเราวาดอะเนาะ กลัวมองยากสังเกตยากเราก็เลยให้ ให้สีมัน มันเข้มนิดนึง เรามาใส่ <coughs> ขออภัยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาใส่ เงาเข้มๆ นิดนึง อันนี้เป็นการใส่ ใส่เงาแบบด่วนๆ